100,000 บาทลงทุน 30 ปี ลงในสินทรัพย์อะไรดีให้มี 20 ล้าน หยุดความคิดที่จะคอมเมนต์ก็ผมมีเงินน้อยค่าแรงแต่ละวันยังไม่พอจะหาเงินแสนมาจากไหน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความจริงที่โหดร้าย แต่มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือหาวิธีเพิ่มรายได้ไม่ใช่บ่นหรือท้อ เพราะคอมเมนต์ให้ตายก็ไม่ได้เงินแสนเท่าลงมือทำจริงไหมโอเคมาต่อกันในหัวข้อนี้จากที่เราเคยพูดถึงเรื่อง snowball effect ใน EP ลงทุนตอน 20 ยังไงให้รวยตอน 30ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมกลับไปดู จากคลิปนั้นจะเห็นว่าปัจจัยที่มีผลต่อเงินก้อนสุดท้ายของการลงทุนมากๆคือเวลา แต่ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงปัจจัยที่มีผลมากอีกเช่นกัน นั่นคืออัตราผลตอบแทน พูดง่ายๆก็คือเปอร์เซ็นต์ต่อปีนั่นแหละ มาดูกันว่าเงินก้อนสุดท้ายต่างกันฟ้ากับเหวเป็นยังไง เรามายกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเรามีเงิน 100,000 บาทไปลงทุนใช้เวลา 30 ปี ได้รับผลตอบแทนที่ต่างกันที่เหลือเหมือนกันหมดเงินที่ได้จะต่างกันมากๆ ให้ดูตามภาพนี้ เราคำนวณมาให้ดูทั้งหมด 6 แบบ ตั้งแต่ผลตอบแทน 1%ถึง 25%ต่อปี ลองดูผลลัพธ์ในคอลัมน์สุดท้าย จะเห็นว่าเงินเท่ากัน เวลายาวนานเท่ากัน แต่ผลตอบแทนต่างกัน เงินก้อนสุดท้ายก็ต่างกันมหาศาล เพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่กัน แน่นอนว่าต้องตอบว่าอยากได้มากที่สุดอยู่แล้ว เห็นไหมว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะต้องมีความรู้ทางด้านการลงทุน เพราะยิ่งรู้มากก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนมาก ความรู้ไม่เท่ากัน ผลตอบแทนต่างกันแน่นอน แล้วถามว่าเราควรรู้เรื่องอะไรบ้าง ตอบได้เลยว่าเกือบทุกอย่าง ตั้งแต่สินทรัพย์ที่ใช้ลงทุนมีอะไรบ้าง วิธีการบริหารความเสี่ยง งบการเงิน ข้อมูลธุรกิจใน segment นั้นๆ รู้มากกว่าก็มีสิทธิ์ได้รับผลตอบแทนสูงกว่า ตอนนี้หลายคนคงสงสัยแล้วว่าจะลงทุนอะไรให้มันได้ผลตอบแทน 9%ต่อปี ลงทุนได้หลายอย่างมาก เช่นกองทุนก็ได้หรือหุ้นรายตัวก็ได้ แต่กองทุนมีเป็นพันๆกองทุน ส่วนหุ้นในประเทศไทยก็มีประมาณ 800 ตัว เลือกยังไงล่ะ วิธีการเลือกต้องบอกตรงๆว่ามีหลายหลักการมากๆ เราจะพยายามย่อยออกมาให้ได้มากที่สุด แต่ถ้าใครอยากได้ความรู้แบบสรุปๆจาก 7 ปีที่เราลองผิดลองถูกลงทุนมา หาความรู้ทั้งแบบฟรีจาก Google จาก YouTube หรือแบบซื้อหนังสือมาอ่าน แต่ก็มาเจอหนังสือจากพี่พอลอีกแล้ว ที่รวบรวมเรื่องราวสินทรัพย์ทั้งหมดเอาไว้ให้ ไม่ต้องกดดันว่าจะซื้อนะ แต่ให้กดดันว่าถ้ามี plan จะไปคาเฟ่เสาร์อาทิตย์นี้ แค่เพราะอยากได้รูปลงโซเชียล ขอเว้นเงินสำหรับรูปสวยๆนั้นไว้สักอาทิตย์หนึ่งเอามาลงทุนในความรู้นี้ก่อน เชื่อเถอะหลังมีความรู้ทางการเงิน ชีวิตเราจะเป็นได้ยิ่งกว่าลูกค้าในคาเฟ่ซะอีก